คุณรู้รึป่าวใน Umamusume Sakura Bakushin O ม้าแข่งสัญชาติญี่ปุ่นที่แข่งในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสอง จนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ชื่อของเธอบาคุชิน มีความหมายว่าพุ่งไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ ส่วนคำว่าโอที่ต่อท้ายชื่อของเธอหมายถึงราชา ซึ่งเป็นคำต่อท้ายที่ใช้สำหรับม้าเพศผู้ในตระกูลซากุระ ยกเว้นแค่ซากุระรอเรล ในชีวิตจริงทีมของเธอประเมินความสามารถของเธอไว้สูงเกินไป เนื่องจากเธอมีความเร็วที่น่าทึ่งทำให้พลังที่แท้จริงของเธอจึงเหมาะกับการวิ่งระยะสั้นเท่านั้น แต่ทีมของเธอมีความฝันที่ใหญ่กว่านั้น เนื่องจากพ่อของเธอซากุระยูทากะโอ ที่ชนะการแข่งระยะกลางหลายรายการ ดังนั้นบาคุชินโอ จึงถูกส่งไปแข่งในรายการระยะ หนึ่ง ไมล์ ซึ่งเธอไม่สามารถชนะได้ แต่หลังจากนั้นเธอก็กลับมาคว้าชัยชนะในการแข่งระยะสั้นอย่างขาดลอย นี่คือสาเหตุที่บุคลิกของเธอถูกถ่ายทอดออกมาในเกม ให้เป็นสาวม้าที่ชอบคิดเรื่องใหญ่เกินตัวอยู่เสมอ ซากุระบาชินโอ เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ จี อาร์ เอ ตัดสินใจเพิ่มจำนวนการแข่งระยะสั้นและระยะ หนึ่ง ไมล์ให้มากขึ้น ในเวลานั้นม้าที่แข่งระยะสั้นและระยะ หนึ่ง ไมล์ยังคงถูกมองว่าด้อยกว่า เมื่อเทียบกับม้าที่สามารถลงแข่งในรายการคลาสสิกได้ ถึงแม้จะมีม้าอย่างนิฮอนพิโรวินเนอร์ที่ได้สร้างเส้นทางและพิสูจน์ว่าความคิดนั้นไม่ถูกต้องก็ตาม อย่างไรก็ตามซากุระบักชินโอพร้อมด้วยม้าแข่งระยะสั้นและระยะ หนึ่ง ไมล์ตัวอื่นๆ เช่นนิชิโนะฟลาเวอร์และนอร์ทไฟได้พิสูจน์ให้เห็นในที่สุดว่าการแข่งระยะสั้นและ หนึ่ง ไมล์กับการแข่งคลาสสิกนั้นมีความต่างกันในด้านคุณค่า และต่างก็มีความสำคัญในตัวของมันเอง ในเกมเธอมักพูดเสมอว่าชอบวันที่มีแดดและไม่ชอบวันที่ฝนตกเพราะเธอไม่ชอบเปียกฝน ซึ่งเป็นเพราะม้าตัวจริงไม่สามารถทำผลงานได้ดีในสนามที่เปียกหรือมีสภาพไม่ดี เนื่องจากรูปทรงกีบเท้าของบาคุชินโอทำให้เธอลื่นบนพื้นเปียกมาก จนโค้ชของเธอซาไกเคยกล่าวว่าศัตรูของม้าตัวนี้คือสายฝน จะว่าไปแล้ว